พาใจไป EP นี้จะพาทุกคนหนีร้อนเมืองกรุงไปเที่ยวน้ำตกเย็นๆที่จังหวัดสระบุรีกันค่ะ และที่นี่มีชื่อว่าน้ำตกแก่งหรุอยู่อำเภอมวกเหล็กใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ทริปนี้จะเป็นการไปนอนเต็นท์ริมน้ำตกแบบนี้เลยนะคะ และนั่งรถไฟชั้น 3 ไปแบบชิลๆเลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำตกเจ็ดสาวน้อยในช่วงมีนาคมปี 2024 ด้วยค่ะว่าตอนนี้น้ำตกเป็นยังไงบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปประตูบีค่ะ ที่เป็นรถไฟทางไกลเนาะจะเป็นขบวนอุบลราชธานีนะคะ รถไฟรอบ 7:10 ถึงสถานีมวกเหล็ก 10:13 ค่ะ ก็นั่งไปชั้น 3 นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก ชิลๆสุดๆ ค่าตั๋วรถไฟประมาณ 60 บาท
แต่น้ำก็ยังไม่เดินนะมันยังไม่เย็นนะพี่ น้ำแข็งเขายัง
7:10 แล้วรถไฟออกตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ เราขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกขึ้นที่สถานีอื่นนะคะ ก็ลองเช็คดูรอบรถได้ในเว็บของการรถไฟเลยนะ
ข้าวไหมคะ
เท่าไหร่คะ
25 บาทจ้ะพี่
เอากล่องหนึ่งค่ะ
ไปไหนไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นน้ำเย็น นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงสถานีอยุธยาแล้วนะคะ จากนี้ไปอีกสักประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงมวกเหล็กแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีมวกเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถก่อนเลย นี่นะคะทุกคนถ้าสมมติว่าลงสถานีรถไฟมวกเหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดินลงบันไดตรงนี้มานะแล้วก็ให้ไปรอรถสองแถวตรงร้านอเมซอนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ก็คือว่าก่อนที่จะเดินทางใช่ไหมคะ เราก็ไปดูในเพจรถสองแถวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเรียบร้อยเลยนะคะ ที่จะเป็นรถสองแถวสีส้ม ก็ทักแชทไปถามนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้แล้วกันว่าเราทักไปถามเพจไหน พี่เขาก็ส่งเป็นรอบรถวันธรรมดาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์มาให้นะคะ ก็เลยง่ายหน่อยในการเดินทาง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามาถึงกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะทันรถไหมอะไรอย่างงี้นะคะถึงอเมซอนแล้วค่ะคิดว่าคงเข้าไปหาอะไรกินก่อน เราขึ้นรถสองแถวจากหน้าร้านกาแฟอเมซอนเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นรถสองแถวรอบเที่ยงค่ะ จะบอกว่ารถสองแถวสามารถเช็คได้ในแอปเวียบัสด้วยนะทุกคน ก็คือว่าเราจะได้รู้ว่ารถถึงไหนแล้วนะคะ ถึงน้ำตกแก่งหรูแล้วค่ะ นั่งมาไม่นานเลยค่ะทุกคนประมาณ 15-20 นาทีเอง นี่จะเป็นทางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาจะจอดรถให้ตรง หน้าร้านขายของตรงนี้ของชำมีพวกเครื่องดื่มอะไรขายด้วยนะ แต่ว่าเหมือนน้ำตกแก่งหรูเขาจะไม่อนุญาตให้นำอาหาร ใช่ใช่นี่ไงเห็นป้ายพอดีเลย ก็คือข้างในเขาก็มีร้านอาหารของเขาเหมือนกันนะคะ สามารถเข้าไปสั่งได้แล้วก็มีแคร่ให้นั่งด้วย คืนนี้เราเลือกพักที่นี่นะคะ น้ำตกแก่งหรู โหแบบได้ยินเสียงน้ำตกด้วยทุกคนร้อนมาก ตอนนี้คือเหนียวตัวสุดๆ เดี๋ยวไปทำเช็คอินก่อน เขาก็จะมีอาหารให้สั่งนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลย จริงๆเราว่าถ้าสมมติมาหลายคนแบบ 2-3 คนขึ้นไปอะ ถ้าสั่งมาแล้วมากินด้วยกันเราว่ามันคุ้มนะแบบพอหารกันแล้ว แต่อันนี้เรามาคนเดียวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า จะกินหมดไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรบ้าง คิดว่าน่าจะสั่ง เหมือนจะไม่มีอาหารจานเดียว โอเค ทุกคนคะตอนนี้เราย้ายมาใกล้น้ำตกมากขึ้นแล้ว ก็คืออีกแคร่หนึ่ง ตรงเนี้ยคือแบบลมเย็นดีมาก คือสบายกว่าตรงเมื่อกี้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าตรงเมื่อกี้มันมีหลังคาปิดเนาะ และตรงนี้ก็คือเห็นวิวน้ำตกสวยด้วย เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะคะ ทุกคนคือแบบ คือน้ำตกสวยจริงๆนะที่เนี่ย คือจากใจนะคะว่าที่เลือกมาที่เนี่ยเพราะว่าอยากได้วิวหน้าเต็นท์เป็นวิวน้ำตกอันนี้จริงๆ คือสวยอะ อันนี้เรามาวันธรรมดานะคะ คนก็ยังเยอะเลย อาจจะเป็นเพราะว่าปิดเทอมอาจจะเกี่ยวกับว่าปิดเทอมใช่ ก็มีลูกค้าเยอะนะคะ แต่ว่าจากที่ติดตามดูในเพจเขาที่นี่เขาก็ลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาเปิดให้แบบว่าเข้ามาเล่นน้ำสำหรับลูกค้าที่มา one day trip นี้ด้วยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ลูกค้าที่เข้าพักอย่างเดียว ใช่ ลืมบอกตอนนี้สั่งข้าวมาแล้ว เดี๋ยวมากินข้าวดีกว่า เราสั่งมา3อย่างนะคะ ก็มี ไข่เจียวหมูสับข้าวสวยแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา เอาจริงๆกินคนเดียวก็คืออิ่มมาก ไม่รู้จะสั่งอะไรกินนะคะ เพราะว่ายังอิ่มจากข้าวกะเพราบนรถไฟอยู่เลย ดูข้าวสวย อันนี้ไข่เจียว เดี๋ยวให้ดูไข่เจียว อุ้ยเอาจริงเยอะอะ เอาจริงสองอันนี้อิ่มแล้ว แต่ก็ยังจะสั่งกุ้งแช่น้ำปลามาอีก รู้สึกอยากกินอะไรที่แบบมีรสชาติเฉยๆนะคะ เอากุ้งหายไปไหนอะ อยู่ข้างล่าง โอเค มีทุกคนกุ้งตัวใหญ่นะ กล่องเนี้ย150นะคะ แต่กุ้งตัวใหญ่ จะพาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีทั้งหมด4ห้อง ก็จะเป็นห้องสุขาแบบนี้ นี่ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ นี่ห้องอาบน้ำ โอเค เราว่าสะอาดนะ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะก็ตามนะคะ แสดงว่าทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดนะเนี่ย สำหรับลูกค้ากางเต็นท์นะคะ ไม่ต้องเสียค่าบริการห้องน้ำทุกคนมันก็รวมไปในค่ากางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเรามาเช่าห่วงยาง นี่ทุกคนมีให้เลือกเยอะมาก เอาห่วงเล็กค่ะ แต่ว่าจ่ายพร้อมค่ากางเต็นท์เลยได้ไหม หรือว่าต้องจ่ายตอนนี้เลย จะได้ไปหยิบตังค์ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตรงแก่งนะ ไปยังไงวะ ไปทางนี้ ทุกคนน้ำเย็นมาก คือเราอะอยากอยู่แค่ตรงตื้นๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนว่ายน้ำไม่แข็ง ตื้นมากดูดิแค่นี้เอง ตื้นไหม เด็กยังยืนได้เลย ตอนนี้เขินคนมาก เพราะว่า <laughs> เรามาคนเดียวแล้วทุกคนเข้ามาเป็นกลุ่มนะคะ แล้วแบบ ทุกคนมีเพื่อนเล่นน้ำอะเราไม่มีอะ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาเปิดประสบการณ์นะคะ นอนหน้าน้ำตกคนเดียว เรากำลังจะไปตรงเลยตรงต้นไม้ตรงนั้นนะคะแต่อุ๊ย พี่คะลึกไหมคะตรงนั้น <laughs> โอเคค่ะ
ผมยืนไม่ได้
โอ้โหงั้นหนูไม่รอดแล้ว
ถ้าเลยกิ่งไม้เนี่ย
ลึก
ใช่
ตรงเนี้ยไม่ลึก ตรงเนี้ยไม่ลึก แต่ว่าตรงนู้นอะ เลยต้นไม้ ต้นเนี้ยเนี่ย ลึก ก็คือตรงใกล้ๆกับแก่ง เอาเป็นว่า เราจะไม่ลงไป ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำลึกอย่างที่บอก นั่งอยู่แค่นี้แล้วกัน ถ้าสมมติใครมาก็ สาย adventure โดดน้ำลุยโดดได้เต็มที่เลยนะคะ แต่น้ำตกสวยจริงค่ะทุกคน แต่ว่าคิดว่าช่วง เขาเรียกอะไรนะ กลางปีจนถึงสิงหากันยาอย่างเงี้ยน้ำน่าจะสวยกว่านี้ป้าแบบน้ำน่าจะเยอะ วิแต่แอบอยากลองเดินไปเดินไปก็ได้ โอ้ยสบายมาก นอนพิงหินเล่นๆ
สบายมาก
เล่นน้ำเสร็จก็ใกล้5โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็รีบขึ้นมากางเต็นท์ก็คือที่นี่เขามีกฎว่าจะกางเต็นท์ได้ตอน5โมงเย็นนะคะสำหรับคนที่นำเต็นท์มาเองแบบเรานะคะ ก็จะเสียค่ากางเต็นท์150 บาท แต่ว่าถ้าใครไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ก็มาเช่าเต็นท์เขาได้เนาะพร้อมชุดเครื่องนอน300 บาทค่ะ อันนี้ก็แค่ว่างๆนะคะ ที่อยู่ข้างๆ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้หมดเลยเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าก็มา one day trip อะจากที่เห็นนะ ทุกคนคะขออนุญาตถ่ายเท้านะคะ จะบอกว่ายุงแอบเยอะนะ พกยากันยุง พกอะไรมาด้วยนะคะ สเปรย์ต่างๆ กันแมลงกันยุง ถามคุณลุงที่ดูแลที่นี่เขาบอกว่า ช่วงหัวค่ำมาเยอะ แต่ว่าดึกๆไปก็เริ่มไม่มีแล้ว แต่ว่าพกมาดีกว่าค่ะดีที่สุด นั่งตบยุงอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็อาบน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเล่นน้ำจนภูมิแพ้ขึ้นเลยนะคะ คืนนี้ต้องนอนยังไงดิ <laughs> คิดว่ากินยาก็น่าจะดีขึ้น โอเค ปิดไฟก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู จะบอกว่าเช่าของเพิ่มด้วยนะ อุ๊ย ตกใจหน้าตัวเอง <laughs> มันสว่างเกิน ก็เช่าพัดลมเพิ่มนะคะ ก็คือของเนี่ยแบกมาที่แบกได้เนาะ เราก็แบกเต็นท์มาเอง หมอนแค่นี้นะคะ ก็กะจะมาเช่าพัดลม แล้วก็ผ้าห่มเพิ่ม ผ้าห่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พัดลมเช่าเพิ่ม50 บาท อันนี้50 บาท แล้วก็อันนี้ก็50 บาท ส่วนค่ากางเต็นท์ก็150ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้ยังมีคนลงเล่นน้ำอยู่เลยนะคะ พอดีว่ามีเต็นท์อื่นๆเขาก็มากางด้วยเหมือนกัน ก็โชคดีมีเพื่อนนะคะ คืนนี้ไม่เหงาแล้ว โอเค เดี๋ยวรอข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันค่ะ เจอกัน เจอกัน ข้าวเย็นมาแล้วนะคะ กินเมื่อตอนกลางวันอ่ะ กินไม่หมดดูดีเหลือเยอะมาก เพราะว่าเขาให้เยอะมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นไข่เจียวหมูสับที่เหลือ แต่ว่าสั่งมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ส้มตำ แต่อันนี้เป็นส้มตำโคราชนะคะทุกคน สั่งเผ็ดน้อย แต่มาลุ้นว่า <laughs> จะเผ็ดน้อยจริงๆหรือเปล่า เผ็ดน้อยจริงๆ โอเค โอเค ผ่านค่ะ ดีมาก อร่อย ตอนนี้ได้เวลานอนแล้วนะคะทุกคน โอเคเนี่ยปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเรามาเปิดดูวิวหน้าเต็นท์ก่อนเลย โอ้โห สวยมากๆ ตอนเช้าคือน้ำตกสวยมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าแดดตอนเช้าส่องลงมาแล้วทำให้น้ำดูใสมากขึ้นไปอีกค่ะ ดูสิสวยมากๆเลย เราลืมบอกไปเลยค่ะว่าที่น้ำตกแก่งหรูเขามีบ้านพักด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นหลังสีฟ้าๆแบบนี้เลย แต่ว่าเรื่องราคาเราไม่แน่ใจนะคะ ยังไงทักไปสอบถามเพจเขาได้ค่ะ อันนี้คือเพจของน้ำตกแก่งหรูนะ เวลาเก็บเต็นท์ของที่น้ำตกแก่งหรูนะคะ เขาให้เก็บตอนก่อน9โมงค่ะ เราก็เลยเลือกเก็บเต็นท์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวจะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้ออกมาจากน้ำตกแก่งหลุเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะเดินไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยคือ ห่างจากที่พักประมาณ1 กิโล ก็เดินได้นะเอาจริงๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่มาเที่ยวแล้วอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ จากสถานีรถไฟหรือว่าจากบขสมา ตอนนี้มันประมาณ9:30ก็เก็บเต็นท์ออกมาเรียบร้อยนะคะ ทางน้ำตกแก่งหลุเขาให้เก็บเต็นท์ก่อน9โมงนะคะสำหรับลูกค้าที่กางเต็นท์เนาะเพราะว่าในระหว่างวันก็จะมีลูกค้าที่แบบเขา one day trip อย่างเงี้ยเขาก็มาเล่นน้ำกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ เราคิดว่าเดินไปสักหน่อยละกันไม่เสียหาย เพราะว่ายังไงคิวรถสองแถวก็อยู่หน้าน้ำตกด้วยนะคะ เฮ้ยอากาศตามไม่หยุดเลยอะคือไม่มีหนมนะ เดี๋ยววันหลังเราต้องซื้อขนมไว้แหละ ไว้แจกหมาจรจัดมันจะได้ไม่กัดเรา ถึงแล้วนะคะ นี่เลยทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแป๊บเดียวเองอะเอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะไกลกว่านี้นะ ถึงแล้วนะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า เราจะเข้าไปอัปเดตสถานที่กันนะคะ ว่าตอนนี้น้ำตกเขายังมีน้ำเหลือเท่าไหร่ สวยไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับป้ายแป๊บนึง เช็คอิน จริงๆมาบ่อยแล้วนะ มาทุกครั้งก็ต้องถ่ายทุกครั้งนะคะ จ่ายค่าบริการเรียบร้อยนะคะ คนไทยคนละ20 บาท ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปน้ำตก อันนี้เป็นชั้นที่1แล้วเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆ ก็จนถึงชั้น7เลยป่ะเดี๋ยวไปดูชั้นที่1ก่อน อันนี้ชั้นที่1ค่ะ ก้านเหลืองสำหรับชั้นที่1โอ้ทุกคนอันนี้ชั้นที่2สวยมากดูสิ ชั้นจำปีสิรินธรนะคะ นี่ ชั้นนี้สวยมากเลยอ่ะ ไม่ได้มาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแบบเดินเข้ามานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าถ้ามาปั๊มตับปั๊มมาก็คืออยู่แค่ข้างหน้าเฉยๆใช่ แต่อันเนี้ยแบบเข้ามาในรอบโอ้ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วนะคะ สวยมาก อันนี้ชั้นที่2นะเดี๋ยวพาไปดูชั้นต่อไป ถ้าสมมุติว่าใครมานะคะ แล้วแบบ อยากถ่ายรูปแบบว่าสะดวกสะดวกชิลๆสวยๆคนน้อยๆก็ แนะนำเลยมาตั้งแต่อุทยานเปิดนะคะ หรือไม่ก็ก่อนเที่ยง เราคิดว่าคนน่าจะยังน้อยอยู่เนาะ ชั้น3ค่ะลำพูป่าโอ้ สวยมาก เอาจริงเราก็พูดว่าสวยมากทุกที่เลย เพราะมันสวยจริงๆนะคะ อันนี้ชั้นไหนโอ้อันนี้ยางนาทุกคน อันนี้ยางนาสวยมาก ชั้นที่4นะคะยางนา ชั้น4ยางนาค่ะ สวยมาก อันนี้สวยจริงและใหญ่ด้วย สวยมาก ไปกันต่อค่ะ ใช้เวลาอยู่ชั้นยางนานานมาก เพราะว่า มัวแต่ถ่ายรูป สวยจัด คือแบบสวยใช้คำว่าสวยมาก สวย สวย สวยแบบตะคอก สวยเกิน ชั้นที่5นะคะ ชั้นชื่อว่ามาแฟน แต่ว่าชั้นนี้ลงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่าน้ำลึก เดินมาชิวๆมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ชั้น6 7นะคะ ไปเลย อากาศดีมาก เพราะว่าต้นไม้มันเยอะ สดชื่นนะทุกคน อันนี้ชั้น6ไปดูมุมนั้น มุมหน้าข้างหน้าดีกว่า ชั้น6นะคะ โอ้ มะฟอ ชั้นที่6เลิศมาก ถึงชั้น7แล้วเย้ อู้ชั้นนี้สวยมาก เดี๋ยวนะ ต้องไปดูมุมไหน อุ้ยสะดุด ทุกคน นี่นะคะ เวลาถ่ายรูปก็อย่ามัวแต่เดินนะ สะดุดไม่ไหวแล้ว ชั้น7มาเดออุทุมพร ก็ภารกิจสำเร็จนะคะ วันนี้เดินชมน้ำตก7ชั้นของน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เดี๋ยวกลับออกไป แล้วก็ ตอนนี้ประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้ 10:53นะคะ รถสองแถวหน้าอุทยานออกตอนเที่ยง พอดีเมื่อวาน คุณลุงขับรถบอกว่า มาเที่ยงนะรถออกเที่ยง ซึ่งตอนนี้ 10:53โอเค เวลาเหลือ เดินออกไปชิวๆกินกาแฟถ่ายรูป แผนน่ารักไหมทุกคนแผนใกล้ๆกรุงเทพแต่น่ารักนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เราเองก็ไม่ใช่คนแรกเนาะที่มาสถานที่แห่งนี้นะคะ หรือว่ามา น้ำตกอันนี้โดยไม่ใช้รถส่วนตัวเนาะ แต่ว่าก็อยากทำเป็นในสไตล์ตัวเองฉบับตัวเองนะคะ ตามสไตล์ของช่องเรา พามาดูที่กางเต็นท์นะคะ เวลายังเหลือก่อนขึ้นรถ เดินมาชมนิดนึง ไปค่ะทุกคนกลับกรุงเทพกัน เมื่อกี้ก็แอบเดินไปดูลานกางเต็นท์นะคะลานนับดาวเป็นลานกางเต็นท์ของที่เนี่ยแหละที่เจ็ดสาวน้อย นี่นะคะ ข้างหน้าอุทยาน เดี๋ยวมาขึ้นรถละ รอบเที่ยงใช่ไหมคะคุณลุง โอเคค่ะ ตอนนี้รถสองแถวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะถึงสถานีรถไฟก็มีเวลาเหลือนั่งเดี๋ยวจะนั่งเล่นแถวๆนั้นรอนะคะ ก็จะขึ้นรถไฟรอบประมาณบ่าย 2แต่เราจะไม่ได้ว่าบ่าย 2เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะคะ โอเค เจอกันทริปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ยังมีอีกหลาย ๆทริปที่รออยู่นะคะ อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ฝากติดตามหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้ทริปใกล้กรุงเทพ มาเที่ยวกันเยอะ ๆ นะ